สวัสดีครับ พบกับช่องมหานพโตโยต้าอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดู Hilux Revo 4 ประตูตัวยกสูงแต่งแบบ GR Sport แต่งแบบไหนเดี๋ยวนพพาไปชมครับ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าแปลงให้เป็นหน้าแบบ GR Sport นะครับ มีเพจโลโก้ตัว GR Sport ด้วยนะครับ เป็นแบบสีดำเงาตัวนี้ เปลี่ยนชายล่างช่องลมด้านล่างให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Hilux Revo รุ่นมิดนะครับ ราคา 941,000 บาท ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ไฟตัดหมอก LED ด้วยสวยงาม อันนี้เปลี่ยนหน้าให้ใหม่เลยครับ ตัวนี้ มาดูล้อครับล้อออก แนวออฟโรดนะครับล้อตัวนี้ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับ ตัวนี้ขนาด 265 60 ขอบ 18 นิ้วนะครับ มีลายแม็กให้เลือกด้วยนะครับ ยางตัวนี้เป็นของไคจูนะครับ แนวออฟโรดนะครับ ตัวนี้ ตัวรถมาพร้อมกับตัวบันไดข้างอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์ม รอบคัน 60% นะครับ มีคิ้วกันศาสตร์ ที่สำคัญตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย roll bar เหล็กเป็นแบบ GR Sport แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงครับตัวนี้ ถ้าแปลงหน้า GR แล้วก็ลูกค้าจะได้ตัวซุ้มล้อทั้ง 4 ล้อเป็นแบบ GR Sport ด้วยนะครับ แต่งเพิ่มให้เลยเป็นแบบนี้ นะครับ เรามาดูที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายตัวนี้ แต่งเป็นกันชนท้ายเหล็กแบบมีไฟนะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ R ตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงครับ ลากจูงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มตัวครอบมือเปิดประตูท้ายนะครับ ตัวนี้ สวย กระบะ liner แถมให้นะครับ ตัวนี้ โอเค ของถ้าออกที่ Toyota โคราช1988 เรามีเพจ GR Sport ตัวนี้ให้ด้วย ถ้าแปลงหน้า GR นะครับ ตัวนี้พิเศษ เป็นไงบ้างครับนพพาชม Hilux Revo ตัว 4 ประตูยกสูงแต่งแบบ GR Sport แล้วก็ใส่ roll bar เหล็กกันชนท้ายเหล็กพร้อมชุดแม็กยางออฟโรดนะครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถ add Line ตามเบอร์นี้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามกับเซลล์นพได้เลย เดี๋ยวนพให้รายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่นพจัดก็คือตอนนี้ถ้าลูกค้าสอบถามเข้ามาผมฟรีแปลงหน้า GR แบบนี้ให้นะครับ พร้อมกับตัวซุ้มล้อทั้ง 4 ล้อ แล้วก็ชุดแม็กพร้อมยางแบบออฟโรดให้ฟรีเลย แปลงหน้าฟรี ล้อแม็กยางฟรีนะครับ ลูกค้าสนใจทักมานะครับ โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ วันนี้เซลนบลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ